สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็นโดรนนะครับ S116 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโดรนทรง Phantom นะครับก็คือเป็นโดรนทรงแบบคลาสสิกเลยนะครับโดรนทรงเนี่ยจะบินดีมากเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแต่โดรนประเภททรงเนี่ยก่อนที่จะมีทรงแบบพับแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับทรงนี้ตัวนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์กันชนให้ด้วยนะครับ กล้องสามารถปรับได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ360 องศา นะครับเนี่ยแล้วก็มีระบบ Optical นะครับเป็น ล็อกความสูงแบบสแกนพื้นนะครับ เป็นชุดรีโมทแบบพร้อมเล่นมีกระเป๋าด้านในรีโมทตัวนี้ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ เนี่ยนะครับ มีระบบถ่ายภาพวิดีโอ ระบบล็อกความสูงนะครับระบบแจ้งเตือนแบตเตอรี่อ่อนนะครับ Headless Mode ลงทิศ นะครับมีแสดงผลผ่านแอปพลิเคชัน นี่นะครับ ตัวนี้ให้แบตถึง2ก้อนนะครับ เนี่ยนะครับเป็นโดรนสีขาว นะครับ กล้องก็จะสามารถปรับได้ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลง ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ก็คือ ดึงฝาออกแล้วก็เสียบเซ็นเซอร์ได้เลยสำหรับใครจะบินแบบ พื้นที่แคบๆนะครับป้องกันการชนนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้ แล้วก็แบตเตอรี่จะมี2ก้อนนะครับก้อนนี้ผมเอาไปชาร์จมานะครับแล้วก็มีก้อนหนึ่ง แบตเตอรี่นะครับเป็น 3.7 โวลต์ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับบินได้ 20 นาทีนะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ครับ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราไปโหลดแอปนะ ตัวนี้ก็จะมีใบพัดสำรองพร้อมสายชาร์จนะครับ แอปจะอยู่ที่ใบนี้นะครับใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ไม่จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นมือถือ 5G ไหม นะครับ คลื่น 2.4 ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับนี่จะสามารถปรับกล้องตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น speed ตัวนี้ถ่ายรูป ครับกางเสาออก ประมาณนี้นะฮะ นี่จะเป็นที่ล็อก มือถือ ที่การเล่นนะครับ เปิดตัวโดรน เสียงมอเตอร์จะทำงานนะครับ จากนั้นเปิดรีโมท โยกคันเร่งขึ้นลง1ครั้งนะครับตัวนี้ชาร์จแบตนะเนี่ย ชาร์จแบตเต็มครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เป็นอาทิตย์นะครับสำหรับรีโมทแล้วก็จะมีตัวนี้ นี่จับถนัดขึ้น จากนั้นมาดูแอปนะครับแอปจะเป็นตัวนี้ HF นะครับ UFO นะครับ เรามาเปิด Wi-Fi เพื่อเชื่อม Wi-Fi โดรน Wi-Fi โดรนจะขึ้นชื่อนำหน้าว่า HF นะครับ กดเชื่อมต่อ เชื่อมต่อแล้วเปิดแอป แล้วกดอนุญาตนะครับ ภาพมาแล้วนะ ภาพตัวนี้มันจะเป็นมุมกว้างๆหน่อยเป็น wide เลน wide นะครับ ถือว่าชัดในระดับของเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาสตาร์ทมอเตอร์นะครับ ค่อยๆดันขึ้นนะครับ นี่นะครับเขาจะล็อก นะครับปล่อยมือได้ มาดูภาพจากกล้องเนี่ยสีสวยเชียวนะครับ ภาพจากกล้องสีสวยนะครับ เนี่ยมาดูโดรนว่านิ่งจริงไหม เอามาใกล้ๆนะกล้องโฟกัสไม่เห็น เนี่ย ผมไม่ได้บังคับนะ ปล่อยมือเลยนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า แสงไปทางนั้น นี่นะครับ สรีระของ การบิน ตัวนี้มันบินสวยนะทรงแบบเป็นโดรนแบบแนวคลาสสิก สามารถบินไกลได้นะครับ สัญญาณเนี่ยได้ประมาณ150เมตรนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะบินไกลขนาดนั้นนะฮะ ให้มันอยู่ในสายตาก็พอนะครับ เนี่ยนะครับมาดูภาพที่กล้องนะ เนี่ยผมจะปรับเห็นไหม เนี่ยปรับมุมกล้อง อันนี้ปรับต่ำสุดเลย นี่นะครับภาพมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมนะ เนี่ย ตัวนี้ใช้ถ่ายภาพเบื้องต้นได้นะครับ เห็นไหมชัดนะครับ ภาพไม่ค่อยกระตุกด้วยอันนี้เดินทางนะฮะ ดูที่ตัวโดรนนะครับ สู้ลมได้ดีนะครับเนี่ยเดินทางเร็วมาก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้โดรน ทรงนี้นะครับ บินดีมากนะเป็นมอเตอร์ brushless ด้วย ทนทานบินดี ผมจะอธิบายเรื่อง stick นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยด้านขึ้นจะเป็นการเพิ่มระดับ เห็นไหม ลดก็จะเป็นการลดระดับถ้าโยกซ้ายจะหมุนตัวทางซ้าย โยกขวาหมุนตัวทางขวานะครับ ฝั่งนี้ก็ เดินหน้า ถอยหลัง ครับเดินหน้าถอยหลังแล้วฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เอียงขวานะครับเอียงซ้าย แต่เวลาเราเล่นมันก็ต้องควบคู่กันสองมือนะครับเนี่ย เพื่อที่จะทำอะไรในการเดินทางหรือเลี้ยงคันเร่งนะครับเนี่ย ในการที่เราจะ บินวนเดินทางเนี่ยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย นะครับบินวนแบบเนี้ยตีโค้งอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้สองมือนะฮะ นะครับ ทุกอย่างนะมันก็ต้องเริ่มจาก ทิศทางเล็กๆน้อยๆนะครับถึงจะผสมกันทั้งสองมือ ก็ต้องแยกประสาทให้ได้นะครับ บินดีมาก เนี่ยมีลมนะ ต้นหญ้าก็พลิ้วไหวตามลม ทรงสวยนะครับ นี่ครับบินวนเลี้ยวโค้งกลับมา แบตอ่อนรีโมทจะแจ้งเตือนนะครับ จะร้องนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเอาโดรนลง ตัวนี้รถโล่งแล้ว ขึ้นมาอีกหรือเปล่า วิธีการเอาลงนะครับเราก็ ดึงโดรนมาใกล้ๆตัว ถ้าเราจะ ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากจะให้แบบมันลงแบบไม่สวยนะครับ เลี้ยงให้นิ่งนะครับเนี่ยแล้วค่อยๆลดคันเร่ง ด้านซ้ายลงนะครับ ลงเบาๆนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะครับ เป็นโดรน นะครับ ทรงแบบแนวคลาสสิกนะครับ ติดต่อสอบถามที่ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผม โอเคครับ